มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง นัดกับพี่จุ๋มยังคงลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เราจะพาไปดูปฏิบัติการเชิงรุกของสภากาชาดไทยทำอะไรบ้างในงานครั้งนี้ ลงพื้นที่ไปด้วยกันเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ วันนี้นัดและพี่จุ๋มยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจค่ะ เราย้อนกลับไปตั้งแต่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยได้ยินข่าวกันมาตลอดเลยค่ะคุณผู้ชมคะว่าประชาชนไปบริจาคโลหิตกันน้อยลง แล้วไม่บ่อยครั้งนักหรอกค่ะที่เราจะเห็นสภากาชาดไทยปฏิบัติการเชิงรุกแต่ในครั้งนี้สภากาชาดไทยบอกเลยนะคะว่าตั้งใจและเต็มใจเป็นอย่างมากในการที่จะไปให้บริการพี่น้องประชาชนถึงพื้นที่ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความอิ่มอกอิ่มใจในครั้งนี้ด้วยกันค่ะ
นับตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การบริจาคโลหิตทั่วประเทศลดลงอย่างมาก วิกฤตในครั้งนี้รุนแรงกว่าในรอบปีที่ผ่านมา จากกราฟเป็นข้อมูลการบริจาคโลหิตทั่วประเทศ การบริจาคลดลง ซึ่งในภาวะปกติจะเห็นว่าต้องมีโลหิตรักษาผู้ป่วยเดือนละ สองแสน ยูนิต มีการขาดแคลนสะสมยาวนานมากกว่า ห้า เดือนจึงมีผู้ป่วยที่ต้องการเลื่อนการผ่าตัดและการรักษาพยาบาลออกไปอีกเป็นจำนวนมาก
เรามารวมตัวกันนะแล้วก็ทำ เป็นหน่วยแพทย์ขึ้นมาเป็นแพทย์เฉพาะทาง แล้วก็อาสาที่จะมาร่วมใจกันรักษาคนไข้ดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่เก้าแล้วทำมาเก้าปีแล้วครับ
ทางมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ แพทยสภา และนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูง ปทพ เก้า จัดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจ เปิดรับบริจาคเลือดจากสภากาชาดไทยเพื่อช่วยเหลืออีกทาง
เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีการประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคโลหิตตลอดเลยนะคะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะคะ แบบที่แบบเป็นลักษณะการประชาสัมพันธ์ขอเชิงรุกมากเลยด้วยความที่ประสบภาวะขาดแคลน ความจริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องการทุกกรุ๊ปอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ากรุ๊ปที่ยิ่งหายากเนี่ยเช่นกรุ๊ป เอ บี เนี่ยก็จะยิ่งเป็นที่ที่ต้องการมาก เพราะว่าผู้ที่มีเลือดกรุ๊ปนี้เนี่ยจะมีเป็นจำนวนน้อยในประชากรอยู่แล้ว
ต้องขอบคุณโครงการดีๆ จากกลุ่มนักศึกษาปทพเก้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมทำความดีในครั้งนี้ หากท่านใดที่เป็นผู้ที่มีสุขภาพดี หรือผู้ที่ครบกำหนดบริจาคโลหิตสามเดือนแล้ว บริจาคโลหิตอย่างเร่งด่วน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยทั่วประเทศ สามารถบริจาคได้ณโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ